โอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับผมในการทำเงินคริปโตฟรีนะครับเหรียญ Bitcoin นะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับได้รับมาล่าสุด 1.40 ดอลลาร์นะครับผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครสนใจอยากจะรับเหรียญคริปโตฟรีฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำเงินคริปโตฟรี Bitcoin นะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับผมได้รับมาล่าสุดอยู่ที่ 1.40 ดอลลาร์นะครับถอนเงินไปเพียงแค่ 24 ชั่วโมงนะครับเงินเข้าที่กระเป๋าทันทีนะครับตอนนี้นะครับผมราคา Bitcoin เนี่ยกำลังขึ้นสูงมากๆนะครับผมตรงนี้ทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับราคา Bitcoin ต่อ1 Bitcoin เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 1,029,082 บาทไทยนะครับผมต่อ1 Bitcoin นะทุกคนย้ำว่าราคา Bitcoin นะครับผมไม่ใช่ยอดเงินที่ผมมีอยู่นะครับตรงนี้ทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับกระเป๋าที่ใช้ในการรับเงินนะครับเป็นกระเป๋า Coinbase เท่านั้นนะครับไม่สามารถใช้กระเป๋าอื่นได้เลยนะครับผมต้องเป็นกระเป๋า Coinbase นะครับใครที่ยังไม่มีไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับสำหรับกระเป๋า Coinbase เนี่ยก็ชื่อตามนี้เลยนะครับผม Coinbase by Bitcoin and Ether ตัวนี้เท่านั้นนะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับวิธีการสมัครใน YouTube มีสอนหรือว่ากดลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ก็ได้ผมจะแนบวิธีการสมัครไว้ให้นะครับในส่วนของ Coinbase Wallet นะครับตรงนี้เนี่ยผมไม่รู้วิธีการใช้งานนะครับเพราะว่าผมไม่เคยใช้นะครับใครที่เคยใช้ก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างได้เหมือนกันนะครับโอเคนะครับต่อมาก็เป็นแอปที่ใช้ในการทำเงิน Bitcoin ฟรีนะครับผมทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Bituro นะครับผมก็เป็นแอปฟรีอีกหนึ่งแอปในการหาเงินคริปโตฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ทั้งมือถือ Android แล้วก็ iOS นะครับใครที่ยังไม่มีตัวแอปสามารถไปค้นหาชื่อดาวน์โหลดกันได้ชื่อตามด้านซ้ายมือหรือว่าตรงหน้าจอหลักตรงนี้ได้เลยถ้าเราค้นหาไม่เจอกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยทั้ง Android และก็ iOS นะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับลองเข้าไปดูก่อนนะครับโอเคนะครับผมก็อยู่ในแอปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการถอนเงินนะครับ 1.40 ดอลลาร์เนี่ยผมได้ทำคลิปถอนเงินไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับตอนนี้ก็ได้รับเงินเข้ากระเป๋า Coinbase เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมใครที่สนใจเนี่ยลองสมัครลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะครับผมเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับถอนเงินขั้นต่ำเพียง1ดอลลาร์เท่านั้นนะครับในการทำเงินนะครับเดี๋ยวผมจะสอนทีละเมนูกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรกดที่3ขีดด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับเมนูเนี่ยเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะทุกคนก็ลองใช้งานดูก่อนนะครับให้เรามากดที่เมนูนี้นะครับคำว่า friend กดเข้าไปเลยตรงนี้เนี่ยจะเป็นการรับคะแนนฟรีเริ่มต้นนะครับผมใครที่ยังไม่ได้รับคะแนนเนี่ยสามารถมากรอกรหัสโค้ดตรงนี้แล้วก็กด save นะครับได้รับคะแนนเพิ่มเติมได้เลยนะครับในส่วนของรหัสโค้ดนะครับถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีดูที่ด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ 179 11134 ฝากไว้ด้วยนะครับกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกก็ได้ตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยนะครับโอเคนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะต่อมามากดที่เมนู Home นะครับผมเมนู Home ด้านล่างเลยนะครับอันบนสุดนะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องทางในการทำคะแนนนะครับหรือว่าทำเงินตรงนี้นะครับสำหรับแอป Bituro เนี่ยเป็นแอปในการหาคะแนนนะครับผมไม่มีการลงทุนหรือว่าเติมเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับในการหาคะแนนนะครับผม1เลยคือการเล่นเกม2คือการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนะครับ3คือการดูวิดีโอ4คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับอันแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Play and Earn นะครับผมในส่วนของการเล่นเกมเนาะกดเข้าไปสำหรับใครที่เป็นสายเล่นเกมนะครับไม่ชอบการทำแบบสำรวจเนี่ยเรามาทำตรงนี้ได้นะครับซึ่งการเล่นเกมเนี่ยเป็นช่องทางที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมส่วนใครที่ไม่ค่อยถนัดการทำแบบสำรวจก็มาเลือกช่องทางนี้มีเกมให้เราเลือกติดตั้งตามนี้เลยนะครับผมเราก็สามารถเลือกติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราได้เลยนะครับผมมีหลายเกมให้เลือกเลยนะตามความชอบของเพื่อนๆได้เลยนะครับต่อมาอันที่2นะครับผมตรงนี้จะเป็น Install App นะครับตรงนี้ยังไม่มีงานเข้ามานะครับผมต่อมาข้ามมาตรงนี้เลยนะครับในส่วนของ Survey นะครับคือการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามออนไลน์นั่นเองนะครับเราก็สามารถมากดทำได้เลยนะครับซึ่งการทำแบบสำรวจผมจะยกตัวอย่างเว็บไซต์นี้ละกันเนาะ BitLab นะครับ BitLab เนี่ยก็จะมีหลายๆเครือข่ายนะครับที่มี BitLab อยู่นะครับซึ่ง BitLab มันก็จะเป็นการทำแบบสำรวจนะครับแล้วก็ทำแบบสอบถามนะครับรวมไปถึงมีแอปให้เราเลือกดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งด้วยนั่นเองในการทำภารกิจนะครับก็จะมี Android iOS แล้วก็เว็บไซต์นะครับเราสามารถมาเลือกการทำเงินตรงนี้ได้นะครับจากการทำแอปต่างๆโดยการติดตั้งแล้วก็เข้าไปเล่นทำภารกิจนะครับตรงนี้ได้รับคะแนนค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับผมก็ตั้งแต่หลัก10จนถึงหลักร้อยหลักพันเลยนะครับก็ลองเลือกทำดูเนาะตามความถนัดของแต่ละบุคคลเลยเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีความถนัดไม่เหมือนกันในการทำภารกิจนะครับบางคนก็จะชอบไปทางการทำแบบสำรวจนะครับผมหรือว่าบางคนก็จะชอบไปทางการทำแบบสอบถามนะครับหรือว่าทำในส่วนของการเล่นเกมดาวน์โหลดเกมดูวิดีโอมากกว่านะครับตรงนี้เนี่ยเราทำได้หมดเลยนะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ตรงนี้เนี่ยเราทำได้หมดเลยนะครับในการทำแบบสำรวจนะครับเมนูที่2ด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของการดูคลิปวิดีโอแล้วก็รวมเว็บไซต์การทำแบบสำรวจนั่นเองนะครับสำหรับเพจตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการดูวิดีโอนะครับผมเข้ามาดูได้นะครับเมนูที่4นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการทำภารกิจที่เพื่อนๆที่เขาสมัครทำในส่วนของแอป Bituro นะก็จะเป็นคนต่างประเทศนะครับก็ที่เขาทำกันเนี่ยเขาทำได้รับคะแนนเท่าไหร่มันก็จะขึ้นให้เราดูด้วยนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมเมนูที่2นะครับผม History นะครับตรงนี้ก็จะเป็นประวัติคะแนนนะครับที่เราได้รับมานะครับว่าเราเนี่ยได้รับคะแนนผ่านช่องทางไหนบ้างมันก็จะขึ้นให้เราดูตรงนี้เลยต่อมาคำว่า Shop นะครับเมนูที่3ในส่วนของเมนูที่3ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการถอนเงินโดยการใช้คะแนนของเราที่เรามีอยู่นะครับในการถอนเงินเนาะสำหรับการถอนเงินนะครับเหรียญ Bitcoin นะครับขั้นต่ำเริ่มต้นที่1ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ 34 บาทไทยนะครับใช้คะแนนในการถอนเงินอยู่ที่ 1,000 คะแนน การถอนเงินเนี่ยเราจะต้องมีกระเป๋า Coinbase นะครับผมตรงนี้เขาบอกชัดเจนนะครับว่าต้องใช้กระเป๋าไหนในการรับเงินนะครับซึ่งเป็นกระเป๋า Coinbase แค่กระเป๋าเดียวในการรับเงิน เราไม่สามารถใช้เป็น Bitkub Binance ในการรับได้นะต้องเป็น Coinbase นะครับต่อมานะครับผมก็เป็นในส่วนของเมนู Wallet นะครับสำหรับ Wallet ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นประวัติการถอนเงินทั้งหมดที่เราเคยถอนออกไปนะครับล่าสุดที่ผมถอนไปคือ 1.40 ดอลลาร์นะครับถอนเป็นสกุลเงิน Bitcoin นะครับผมถอนไปเมื่อวันที่ 8 เดือน 4 นะครับผมก็ได้รับเงินเข้า Wallet นะครับหรือว่ากระเป๋า Coinbase เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถอนเงินไปไม่เกินนะครับ24 ชั่วโมงเงินเข้าทันทีนะครับผมจ่ายจริงแน่นอนสำหรับ Bitlo ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับเมนูต่อไปก็เป็น Friend นะครับในส่วนของการกรอกรหัสโค้ดนะครับเพื่อที่จะรับคะแนนใครที่ยังไม่ได้กรอกก็เข้ามากรอกตรงนี้เพิ่มเติมได้นะครับต่อไปก็จะเป็น invite friend นะครับหรือว่าการแนะนำเชิญเพื่อนนะครับผมตรงนี้เราสามารถใช้ลิงก์ในการแนะนำต่อได้ ซึ่งการแนะนำเพื่อนเนี่ยเราสามารถทำได้ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok แนะนำได้ทุกช่องทางอยู่ที่ความสามารถของแต่ละบุคคลเลยว่าจะแนะนำด้วยวิธีไหนนะครับโดยการใช้ลิงก์แล้วก็รหัสโค้ดตรงนี้ในการแนะนำต่อได้เลย หลายๆคนก็อาจจะถามว่าเฮ้ยแอปนี้มันได้เงินจริงหรือเปล่านะครับถอนเงินได้ชัวร์ไหมนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของอีเมลของ Coinbase ให้ดูนะตรงนี้เนี่ยเป็นอีเมล Coinbase นะครับเมื่อเราถอนเงินเข้าไปที่ Coinbase เนี่ยมันก็จะมีอีเมลเข้ามาแจ้งเตือนว่ามียอดเงินเข้ามานะครับให้เราดูตรงนี้มีชื่อชัดเจนนะครับ Bitlo นะครับที่ทำการโอนเงินเข้ามาให้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น Bitlo แล้วก็มีตัวเลข ID ให้เราดูนะครับว่าจ่ายเงินจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของกระเป๋า Coinbase ให้ดูนะอันนี้เป็นกระเป๋า Coinbase นะครับแล้วก็กดมาที่สินทรัพย์นะครับเมนูที่ 2 เลยแล้วก็เลือกเป็นเหรียญที่เราถอนมาก็คือ Bitcoin กดเข้ามาที่ Bitcoin นะครับแล้วก็ทำการเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับกดยอดเงินคงเหลือของเรานะครับแล้วก็ดูประวัติการรับเงินเข้ามานะครับตรงนี้คือยอดเงินของ Bitlo นะครับผมจำนวนนะครับอยู่ที่ 47.51 บาทไทยนะครับตรงนี้ได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครที่สนใจลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ